10 จะเป็นตัวปรับสายใยเลนส์ตาค่ะ 11 ฐานกล้องค่ะ 12 ปุ่มควงสามเสาค่ะ 13 จะเป็นตัวปรับหมุนโฟกัสนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำส่วนประกอบของกล้องวัดมุมรุ่น PRECISION DE 2 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัวกล้องจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีอย่างแรกค่ะ มือจับค่ะ อย่างที่2น็อตล็อกมือจับค่ะ อย่างที่3ศูนย์เล็งค่ะ 4 ปุ่มปรับแนวดิ่งค่ะ 5 จอแสดงผลค่ะ 6 กรอบจอค่ะ 7 เลนส์ส่องวัตถุค่ะ 8 หลอดระดับน้ำฟองยาวค่ะ 9 ปุ่มควบคุมการทำงานค่ะ 10 จะเป็นตัวปรับสายใยเลนส์ตาค่ะ 11 ฐานกล้องค่ะ 12 ปุ่มควงสามเสาค่ะ 13 จะเป็นตัวปรับหมุนโฟกัสนะคะ 14 จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ 15 ตัวหมุนปรับยึดแนวนอนค่ะ และ 16 ก็จะเป็นรูปบิดล็อกฐานกล้องค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกล้องสำรวจหรืออุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการ หรือกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ จะอยู่ตรงโครงการสัมมากรเพชรรังสิตค่ะ หรือว่าสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ